สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับกับท่านที่สนใจนะครับที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกของอุไรยาฟาร์มปูนานะครับ เรามี สิทธิพิเศษนะครับแพ็กเกจที่หนึ่งนะครับนะครับก็คือกลุ่มคนที่สนใจที่จะเลี้ยงปูนานะครับ โดยแพ็กเกจนี้นะครับเราจะให้ความรู้นะครับแนวทางการเลี้ยงการตลาดนะครับ ถามตอบปัญหาแบบใกล้ชิดแบบตัวต่อตัวเลยนะครับ นะครับก็คือกลุ่มที่สนใจนะครับที่อยากจะเริ่มต้นที่จะทดลองเลี้ยงปูนาจริงๆนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับแพ็กเกจนี้นะครับเราก็จะมีความรู้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับราคาพิเศษ นะราคาพิเศษนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะเริ่มต้นนะครับ รวมถึงพ่อพ่อพ่อแม่พันธุ์ ต่างๆ ก็เป็นราคาพิเศษเลยนะอันนี้คือกลุ่มที่สอง นะครับกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มของคนที่สนใจนะครับที่ต้องการทำเป็นธุรกิจปูนานะต้องการเลี้ยงปูนาทำเป็นอาชีพเลยนะครับ อันนี้คือกลุ่มคนที่สนใจที่อยากจะเปิดเป็นฟาร์มนะ อันนี้เราก็จะมีความรู้และแนวทางของการเลี้ยงก็คือตั้งแต่การเปิดฟาร์มวางระบบบ่อควรจะต้องทำอะไรยังไง อันนี้คือพร้อมที่จะให้คำแนะนำและคำปรึกษาได้นะครับ กับคนที่สนใจในกลุ่มนี้นะรวมถึงราคาอุปกรณ์นะครับ ในเรื่องของการ วางระบบฟาร์มต่างๆนะครับ เราก็จะมีราคาอุปกรณ์ให้นะ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะครับก็แนะนำนะครับสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาได้เลยนะครับ